ค่ะเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการทำภูเขาไฟระเบิดเลยนะคะ อย่างแรกก็เทน้ำลงไปเลยค่ะ
จ๊อกจ๊อก
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู
กี่ปริมาณครับ
ไม่รู้
โอ้โอ้ฟ้าฟ้าโอ้โอ้
ค่ะแล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานค่ะ
สีผสมอาหาร
อันนี้เกือบเกือบเกือบครึ่งแล้ว
สีผสมอาหารนะโบ
ค่ะสุดท้ายก็
สีผสมอาหารใส่ช่วยกันใส่เลย
ใส่สีผสมอาหารค่ะ
กูนะ
ใส่ให้มันดี
ใจเย็น
ใส่นี่หน่อย
ค่ะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผงฟูลงไปนะคะ
ขยับลงมาหน่อยเดี๋ยวโดนเด้อ เดี๋ยวเราเล่นไม่ได้
คนแล้วเราก็จะคนนะครับ
ใส่ใส่
คนเลย
มันจะไม่ มันจะ มันจะปฏิสนธิมันจะ มันจะฟูจริงๆกับตัว
ทำไมไม่ฟูอะ
มันจะฟูจริงเปล่าตัว
หรือใส่ไม่ถูก
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ใส่หมดเลยเหรอ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู
มันจะพูดแล้วนะมันกำลังจะพูดแล้วนะ สุดยอดภาพนะครับ
นี่ก็ฟูแล้ว
น่ากลัวไป
ฟูนิดนึง
คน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 ไม่คนละคะ
เอาเอาใจคนคนโอ้โอ้
เอาออก เอาช้อนออก เอาช้อนออก
ไปที่ ต้องต้องเก็บต้องเก็บภาพเหนียวนิดนึง ไม่เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยนะครับ
คนอีกนิดนึงดิ คนคนอะไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ
แมงปอมึงแมงปออะ
โอ้ ขอโทษ
ไทยมาเถอะเชื่อเรา
มัน